ชอบเสียงตัวเองมาก ค้นหาเสียงตัวเองเจอ มันเป็นความโชคดีของผมที่แบบได้เสียงนี้มาเลย แล้วถ้าสมมติว่าโชคเหล่านั้นน่ะ มันไม่ใช่ของ Billkin ตั้งแต่แรกล่ะ มัน มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก หรือโชคเหล่านั้นมันหายไป มันจะยิ่งแบบไม่รู้สึก fail หรอ
ไม่ถึงอะไรหมายถึงผมไปตัดเส้นเสียงคนอื่นมาผ่าตัดใส่ไม่ใช่ของผมแต่แรก
ไม่สมมติมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย เส้นเสียง เออ ไม่ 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 หมายถึงว่าเส้นเสียงเราเปลี่ยนไป หรือว่าแบบมันเปลี่ยนไปใน เออ ในอีกเวนึงอะไรเงี้ย เออ เราจะไม่รู้สึก fail หรอ เราบอกว่ามันเป็นความโชคดีของเราอะไรเงี้ย
ผมผมว่าทุกคนแหละหมายถึงถ้าถ้าสมมติเราเราเรานอนแล้วตื่นมาแล้วเสียงแหลมเป็นอย่างเงี้ยผมผมว่ามันก็มันก็มันก็คงตกใจทุกคนแหละมัน
อืม เอออย่างนั้นอ่ะ <chuckles> อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้แค่พูดปกติก็ตกใจแล้ว
อืม
<laughs> อะไรเงี้ย
อืม
<chuckles>
ผมว่ามันทุกคนแหละมันอาจจะต้องแต่ว่าสุดท้ายผมว่ามันก็ต้องปรับตัวปรับตัว
อืม อืม โอเค
อืม
โอ้ยตอบได้ดีนะ
แต่ว่าตอนเมื่อกี้ที่พี่ตั้มอ่านว่าแบบเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาชอบเสียงตัวเองอะไรเงี้ยหน้าตา
เออ
Billkin คือ express ทุกอย่างออกมาแบบผ่านเนี่ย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 
ใช่ แน่นอน เออ มันแน่นอนประมาณเนี้ย
เขาเป็นคนเล่นหูเล่น
เออ
<chuckles>
ตาเนาะ
ก็ก็อาจจะใช่มั้งครับอาจอาจจะใช่
ก็ประมาณนึงนะครับอย่างเงี้ย
เอ อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอเค โอเค กับอีกอันหนึ่งน่าจะสัมภาษณ์ในสุดสัปดาห์ช่วงต้นที่ผ่านมาบอกว่า สิ่งที่ตั้งใจแต่ยังทำไม่เสร็จสำเร็จสักทีคือพยายามนอนให้ได้วันละสิบชั่วโมง ตอนนี้นอนได้ยัง
ยังยังไม่เสมยังไม่เสมอะไรนะฮะเมื่อกี้ว่า
เอ้ยยังไม่เสร็จยังไม่ ยังตั้ง
ยังไม่
อ๋อ
ยังไม่สำเร็จสักที
สำเร็จ
อ่า
ขี้จับผิดนะ
อ๋อ
คิดจะผิด
เราอะ
ไม่ผมก็ถามดูเผื่อเผื่อจะแบบอีกคำนึง
อ๋อ
อ่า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 
ไงเช็คให้ชัวร์
อ่า อ่า
เอ๊ะเรานี่มองโลกในแง่ร้ายตลอดเลยนะคุณเนยเนี่ย
โอเคโอเคโอเคขอโทษ
โอเคโอเค
ขอโทษค่ะน้องบิวกิ้น
ช่วงนี้นอนเยอะขึ้นหรือยัง ความตั้งใจสิบชั่วโมงในตอนต้นปี
ยังยังไม่ได้ครับ
โอ้ย
ตอนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วต่อวันต่อวันเฉลี่ย
ยังไม่ถึง แล้วแล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่ถ้าถ้าช่วงโหดๆก็ สามสี่ชั่วโมงอะไรอย่างงี้
อ
แล้วถ้าสมมติว่านอน
ืม
โหดสุดก็อาจจะสามอะไรเงี้ยถ้าถ้าอย่างเยอะก็ได้ประมาณ
อืม
หกเจ็ดอะไรเงี้ยครับหกเจ็ด
อื
อืม อ่ะ ก็ยังเป็นเรทปกติอยู่
ม แล้วแล้วถ้าสมมติว่า Billkin เนี่ยนอนน้อยอ่ะจะมีเอฟเฟกต์ไหมหมายถึงว่าคนภายนอกจะสังเกตไหมสมมติว่าวันต่อมาตื่นมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
มีมีครับคือถ้าเรานอนน้อยเนี่ยเราจะง่วง
คือ
เนยเห็นไหม
ไม่น่าถามเลยพี่ตั้ม
แน่นอนนี่ผมกล้าพูดเลย
อ่า
ถ้าไม่น่า
เพราะมันเป็นความจริง
เออ ไม่น่าถามเลยตั้งแต่พัฒนาการ
ถามเลยจริงๆอ่ะ
ตั้งแต่เส้นตัดศรีนครินทร์แล้วนะ
เออ ใช่
เออก็รู้ว่า
เออ
Billkin ไม่ธรรมดา
<laughs> พี่พี่นอนน้อยพี่ไม่ง่วงเหรอก็ง่วงทุกคนนั่น
อ่
ไม่หมายถึงว่า
แหละใช่ไหม
า
บางคนเขาก็จะแบบเออดูหน้าก็คือรู้เลยว่าโอ้เมื่อวานนอนน้อยแน่นอนหรือว่าแบบเอ้ยอ่องอ่องนิดนึงทำอะไรช้าหน่อยอะไรอย่างงี้
นอนน้อยมาแน่นอน
ดูดูไม่ออกหรอกครับเพราะทั้งปีแน่ๆผมนอนน้อยทั้งปีครับ
อืม เออ
อ่าอันนี้อวดหรือว่าอะไรนะคะหรือว่าแค่พูดให้ฟัง
<laughs>
เล่าให้ฟัง
เอาเล่าให้ฟัง
เอ
เล่าให้ฟัง
โอเคค่ะ
อ อ่ะ
ติดเพื่อนหรือว่าติดครอบครัว เร็ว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 
อืมทั้งคู่ คู่ทั้งคู่ทั้งคู่
อ่าทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่
ทั้งคู่
ล่องหนได้หรือว่าอย่างรู้ความคิดของคนอื่นได้
คู่ อย่างรู้ความคิดครับ
อืม
บีบยาสีฟันกลางหลอดหรือว่าปลายหลอด
กลางหลอดสิ
อ่า
ก็เดี๋ยวมันจะหมดแล้วค่อยไปบี้ปลาย
เออ อ่
อ่า
หลอดไง
าอ่า
โอเค เอ่อบล็อกฟุตบาทที่มีน้ำขังหรือว่าขี้หมาบนหญ้าที่มองไม่เห็น
ให้เลือก
ให้
ใช่
เหรอ
เลือก
ให้เลือก
ขี้หมาแล้วกันยังเช็ดออกครับ
เอออ่ะอ่ะอ่ะเต้นเก่งหรือว่าจำทางเก่ง
เออ
เล่นเก่งแล้วกันเพราะว่ามันยากจริง
อ่ะ
เออ
บิว
ทางเรามี Google Map ไงเดี๋ยวนี้มี Google Map ก็
อา
อ่าอ่ะฉลาดฉลาด
ไม่ ยากกับชีวิตมากอืม
ฉลาดเก่งค่ะอา
ฉลาดโอเคโอเค
ต่อ
เอ่อเป็นมนุษย์เช้าหรือว่ามนุษย์กลางคืน
กลางคืน
โอ้โหเร็วมากข้อนี้เอ่อเวลาไปเที่ยวมักจะเป็นผู้นำหรือว่าผู้ตาม
อืม
ผู้นำครับ
อืม
เอ่อพีพีสี่ขวบหรือว่าพีพีฝาแฝดสี่คน
ไม่เอาเลยได้ไหม
เอ้า
<chuckles> โอ๊ย ได้เหรอ?
ปวดหัวคนเดียวก็ปวดหัวแล้ว
เออ
ขอมีคนเดียวดีกว่า
จ้ะ ว่ากัน
สี่ขวบแล้วกัน
อา
จะได้ยัดเอาขี้เถ้ายัดปากมันไปตั้งแต่ตอนนั้น
<chuckles> อ้าว ได้ด้วยเหรอ อะสุดท้าย
โหดเฉยเลยเออใส่เสื้อกล้ามในหน้าหนาวหรือใส่เสื้อสเวตเตอร์ในหน้าร้อน
เสื้อกล้ามเนื้อหนาวครับ
โอเค
จบ
เก่งนะเนี่ย
บางข้อคือเร็วปื๊ดป๊าดเลยนะ
บางข้อเออ แต่บางข้อก็คือแบบได้ทั้งคู่ อะไรอย่างงี้
เราเล่นนะพี่เดี๋ยวพี่พีไปฟังแล้วพี่พีโกรธนะ
เฮ้ย
พูดเราเล่นนะ
อาโอเค
ไม่แต่ว่าความหมาย Billkin อาจจะแบบมีคนเดียวก็พอแล้วไง
เออประมาณนั้น
เออแค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่มีคนเดียวก็พอแล้วจริง
เออ <chuckles>
เออ
ๆเชื่อเหอะ
เออ
บิวกิ้นมีความแบบความในใจนะเรารู้เลยมีความในใจถึงพีพี
โอเค เออ ยังไง
<laughs> บ้า
<chuckles>
อ่ะถ้าให้บอกพี่
อา
คุณยุทธชัยพูดไปเนี่ย
ถ้าให้บอกพีพีได้ให้บอกพีพีได้หนึ่งอย่างตอนนี้บอกว่าอะไร
ๆอะบอกเลย
สู้ๆเพราะเขาเพิ่งไปผ่า
ใช่ผ่าผ่า
อ่าอ่าอ่า
คอมา
นิ่วในทอนซิลมา
อ่า
ก็ให้หายไวๆครับหาย
ครับ
อื
ไว
โอเค
ม